สวัสดีครับ ทุกท่าน วันนี้จะมาแนะนำแอปพลิเคชันอีกหนึ่งตัวครับที่น่าสนใจนะครับ แอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่า iMonitor นะครับ iMonitor ค้นหาใน App Store ได้เลย iMonitor นะครับ จะเห็น iMonitor for iOS 8 เลือกตัวนี้เลยครับมันจะมี 2 เวอร์ชันนะครับ เป็นเวอร์ชันธรรมดา ก็คือตัวนี้จะไม่เสียตังค์ฟรี ตัวนี้จะเป็น 0.99 นะครับ ความแตกต่างกันก็อยู่ที่ไม่มีโฆษณานะครับ เดี๋ยวเราลองโหลดตัวฟรีมาใช้งานดู ความสามารถของ iMonitor เอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับ หน้าที่หลักๆของเขาก็คือจะทำการ อันนี้เป็นโฆษณาสำหรับเวอร์ชันฟรีนะครับ ก็ปิดไปก่อน จะแสดงว่าตัวเครื่องของเราใช้ตอนนี้เปิด process อะไรอยู่บ้าง เหมือนดูพวกการทำงานในตัวเครื่องแหละ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อยากจะให้ดูคือตรงนี้ก็คือนี่คือจำนวนของ RAM ที่เหลือนะครับ นี่คือพื้นที่ที่เหลือนะครับ Free Storage หมายถึงว่าเนื้อที่ที่ว่างในเครื่องเรานี้เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นความเร็วในการ Upload นะครับ แล้วก็ความเร็วในการ Download ว่าเป็นกี่กิโลไบต์ per sec ต่อวิอะไรทำนองเนี้ยนะเดี๋ยวเราลองดู ผมจะลอง Download แอปพลิเคชันสักหนึ่งตัวที่อาจจะใหญ่ๆที่นึงเข้าไปที่ App Store Top Chart Free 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 โอเค ลองเอาตัวนี่ก็ได้ Monster Dash Monster Dash นะครับ ขนาดไฟล์จะประมาณ 43 เมกนะครับ ก็ดาวน์โหลดได้เลย จากนั้นนี่ที่ตัว iMonitor ก็จะแสดงความเร็วในการดาวน์โหลดณขณะนั้นว่าเท่าไหร่นะครับ ก็จะบอกจำนวนของ Memory ที่เหลือนะว่าเป็นยังไง โอเค ดูถ้าจะดาวน์โหลดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ ทั้งนี้ตัว iMonitor for iOS 8 ตัวนี้สามารถตั้งค่าให้มาแสดงที่หน้า Notification Center ได้นะครับ เลื่อน Notification ขึ้นมานะครับ แล้วก็กดไปที่ Edit ข้างล่างนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ iMonitor ตรงนี้ ถ้าจะปรับตำแหน่งก็แล้วแต่ตามความต้องการ นี้เราก็กดดึงนะครับ มันก็จะแสดงตรงนี้ให้เลยนะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่ฟรีอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้งานนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะเอาไปไว้ดูข้อมูลต่างๆของเราในเครื่องนะเผื่อจะดูว่า Wi-Fi เราดาวน์โหลดเป็นยังไงบ้างอะไรยังไงช้าไหมก็เอาไปตรวจสอบได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับผม เข้าไปดาวน์โหลดกันได้เลยที่ App Store นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ที่ facebook.com/iPhonemod กับ subscribe ที่ YouTube Channel ของเราด้วยนะครับ iPhonemod TV subscribe เอาไว้ถ้ามีอัปเดตวิดีโออะไรใหม่ๆ เดี๋ยวเราจะ แจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งขอบคุณสำหรับการติดตามครับผม สวัสดีครับ